ครับสวัสดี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 ครับพอดีไก่วิ่งไล่กันพอดีเนาะพี่ข้างในครับวันนี้ก็ออกนอกสถานที่เนาะมาหาป่อกิ้งนะครับพอดีเลยก็มาหาพี่ชายด้วยจะมาแสดงความดีใจกับพี่ชายงวดก่อนได้ถูกเยอะไหมพี่ก็ถูกเยอะอยู่ครับถูกเยอะอยู่นะครับผมถูกถูกอันนี้เนาะหนึ่งหกครับผมหนึ่งหกหกหนึ่งพี่ตัดซื้อใช่ไหมครับตัดซื้อครับผมโอ้เดี๋ยวพี่เอาหลักฐานเก่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับเนาะทางเก่านะครับจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับผมที่พี่ชัยออกพี่ชัยฝันว่ามีคนมาบอกหนึ่งหนึ่งหกใช่ไหมพี่ใช่ครับผมหนึ่งหนึ่งหกฝันว่ามีคนมาบอกน่ะกอเลยน่าจะเป็นหลังวิเคราะห์เราวน่าจะเป็นภูมิของนนตะดวงอ๋อครับคือเขาอยากจะให้ทําบุญอย่างนี้นะครับครับครับพี่ครับอ๋อทีนี้พี่ก็เลยซื้ออยู่แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ซื้อแต่พอทุนของเราเนี่พี่นะใช่ครับ เอฟซีก็ทักทายกันมาเยอะครับผมครับก็ถูกกันบ้างก็ไม่ได้ตัดบ้างอะไรบ้างก็หลายอย่างนะครับผมครับครับเผื่อเอฟซีท่านไหนได้โชคได้ลาบกับพี่ชัยเนาะครับผมอยากจะร่ำบุญพี่ชัยจะนําอะไรไปถวายปู่นนตะดวงใช่ไหมพี่ใช่หนึ่งแล้วก็จะนําของไปเส้นไหว้ปู่นนตะดวงนะครับแล้วก็อีกเงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทําบุญเกี่ยวกับผู้สูงอายุและก็ผู้ยากไร้นะครับครับ ที่ผมเคยทาอยู่ทุกครั้งที่ครั้งทุกครั้งที่ถูกหวยนะครับก็น่าจะประมาณสักสีหวันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงให้ f อดูนะครับผมอมอทำแล้วอยากถูกแล้วก็อยากทําบุญนะพี่นะถูกแล้วก็ต้องทําบุญครับเขาว่าไงนะพี่ตอนที่เขามาบอกเขาก็บอกว่าว่าถ้าถูกแล้วอยากได้โชคได้ลาบอีกก็คือให้ให้ไปทําบุญนะครับอือครับแต่มาก็เนี่ยประมาณนี้บรรยากาศแบบขึ้นก็สีนวลๆเนาะมาก็มาบอกว่ายังไงก็ให้ทําบุญเดี๋ยวจะได้โชคได้ลาบอีกเงนี้แล้วก็ เขียนให้ดูหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็บางดิีสอไวมีปักมีดินสออยู่ใช่ครับดูหลังตัวเลขที่เขียนให้ด้วยใช่ครับผมโอจะไม่เห็นครับแต่ไม่เห็นไม่เห็นคนพูดรุดแค่เป็นผู้ชายแล้วก็มาพูดคุยกับเราแล้วเราก็นั่งพนมมือยกมือไหว้ขออะไรอยางงี้นะครับครับผมครับผมเขียนให้หนึ่งหน่ครับครับทีนี้หลังจากที่เลขออกหรือว่าหลังจากที่ลงคลิปหลังเลขออกไปแล้วเนี่ยก็คือว่าเพื่อนได้มาหาบ้างไหมพี่ยังเลยครับ เมื่อคืนนี่ก็ยังยังเงียบอยู่ก็คงจะจะได้ทําบุญจะอะไรให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะจุดธูปขอให้เขาแล้วก็กวดน้ําให้เขาพี่ว่าน่าจะมาอีกกว่นนี้คิดว่าน่าจะมาอีกน่าจะมาอีกน่าจะให้อีกครัเนี่ยถ้าไปทําบุญไปถวายสังฆทานหรือว่าจะไรให้เพื่อนมี่นาดใจมันพอดีเนาะใช่ครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูโค้งสุดท้ายกันอีกน่าจะปล่อยโค้งสุดท้ายในความฝันครับก็ฝันก็เข้าที่ที่แล้วก็เข้าสามตัวเนาะ จุดนี้ก็เข้าสองตัวล่างก็ถือว่าถูกอยู่ครับออเซ็นต่าหของพี่นี่ถูกมาสามงวดแล้วใช่ไหมใช่ใช่ครับโอ้ถูกมาสามงวดแล้วเนาะครับผมครับงวดนั้นเข้าสามตัวมาสองงวดครับผมงวดงวดที่ผ่านมาที่ถูกสองตัวครับผมแต่ว่าถูกเป็นล่างเนาะถูกถูกเป็นล่างครับมันเข้าล่างหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าที่มาวันนี้ก็คือว่าต่องวดให้เลยต่องวดให้เลยครับับแต่ว่าต่อต่อเป็นสูตรคำนวณของใช่ไหมพี่ครับผมต่อเป็นสูตรคำนวณนะครับ สูตรหวยล็อกนะครับสูตรหวยล็อกในคำนวนนะพี่เนาะในในคำนวนนะครับคำนวณมาแล้วใช่ไหมพี่งวดนี้คำนวณมาแล้วครับผมครับในก็มาแล้ววันนี้ก็ไม่เสียเวลาตองวดให้กับท่านผู้ชมเลยครับเผื่ออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยจไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะใช่ครับเผื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทีนี้เห็นเห็นพี่ชัยบอกว่ามีมีใครนะพี่ที่ว่าเขาบอกว่างดงดก่อนนี่ถูกเป็นแสนเลยใช่ไหมพี่ใช่เป็นล้านเป็นล้านเลยใช่ไหมพี่เลขมาจากไหนครับ เลขมาจากทางแถวบ้านนี่แหละเขาเขาถูกกันเป็นน่าจะหลักล้านถูกหลักล้านเมื่อที่ผ่านมาเมื่อวานนี้น่าจะอยู่วัสามสี่แสนเดี๋ยวเราจะมาปล่อยคงสุดท้ายให้ดูพี่จะไปขอเลขมาปล่อยใช่ไหมครับครับผมโอ้ก็คงจะประมาณนั้นพี่จะไปขอแนวทางตัวเลขที่เขาขอได้มาปล่อยให้กับท่านผู้ชมทางช่องครับเมื่อที่แล้วนี่ก็มี f c ทักทายกันเข้ามานะก็บอกบอกไปนะครับ FC ฟซเขาก็ตัดซื้อ3ตัวตรงบ้าง ไม่ตัดสองตัวบ้างแต่ชุดที่แล้วนี่เขาเข้าบนล่างเลยนะสี่สามกับหนึ่งหกพี่ก็ว่าแม่หแม่มาแต่งมืที่ถูกเป็นล้านนี่คือถูกสามตัวเลยสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งเลยล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมกดรอกดติดตามของพี่ชัยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะได้แบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็มาไม่เสียเที่ยวนะครับเดี๋ยวเอาสูตรคำนวณไปเป็นน้ำจิ้มก่อนนะพี่เนาะครับทีนี้เดี๋ยวให้คุณพี่ คำนวณให้เลยครับคำนวณมายังครับพี่ครับคำนวณมาแล้วครับคำนวณมาเป็นที่รยบร้อยแล้วครับผมนะครับผมมีตัวไหนบ้างครับอ่าก็อด่นนะครับยังไงก็ขอฝากช่องนะครับชัยนางรองพารวยนะครับน้องเพชรพารวยด้วยนะครับผมครับผมอ่าครับผมเออครับผมครับเน้อแนวทางของคุณพี่เนาะครับตองวดให้เลยนะต่ัองวดให้เลยครับผมในวงกลมเลยใช่ไหมพี่ในวงกลมนี่คือตัวเน้นนะครับอ๋อครับแล้วมันตัดออกอีกได้ไหมครับพี่ตัดตัดได้ครับ ถ้าเน้นๆจริงๆนี่ก็จะเป็นนี่แหละตัวเน้นเน้นจริงเน้นตัวนี้ครับตัวนี้เก้าเก้าอ่เก้าเจ็ดกะเก้าเจ็ดกะเจ็ดหนึ่งครับผมที่เน้นจริงๆเลยอืมครับโอเคครับพี่วางก่อนก็ได้ครับผมวางก่อนก็ได้ค่ะค่าแสงให้โฟกัสถูกล็อกมันมันเหม,ม,ม,มือนค้อมันเลยมันมืดจะเปล่าครับว่าได้แล้วก็คือคำนวณมาได้ตัวนี้ใช่ไหมคะครับผมผมีมีตัวไหนบ้างนะคะอ่านอ่านให้ฟังค่ะพี่ชัยอ่า ตัวเน้นนะครับคือ9071แล้วก็97ครับแล้วก็ตัวรอง5 9 8 9 75 78 93นะครับแครับแล้วสูตรสูตรที่พี่ได้มานี่พี่นำได้ไดม้ดม,ดม,มาจากไหนครับได้มาจากนี่แหละครับพี่แถวบ้านที่เขาเขาไม่กล้าออกกล้องเนาะทีนี้<ๆ>เขาก็กาให้มาอย่างนี้นะครับว่าเออมันจะมีสูตรนีนะ้ชุดที่แล้วก็เข้านะถ้าใครใครได้เลขล็อก3นะครับก็มันจะเข้าอยู่3 4สี่ แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ให้เก้าเนาะใช่ราไม่ได้ให้สามครับคือทีแ้วให้ก็ให้มาเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่งศูนย์กับสองนะครับก็เอามาประกบกันกับตัวล็อกนี่ก่อนครับก็เลยไม่เข้านะครับแต่จะเข้าไปเลขความฝันหนึ่งันเนาะครับผมแต่ว่าของความฝันของพี่นี่เข้ามาแล้วสามงวดครับผมความฝันนี่เข้าถ้าฝันอย่างงี้น่าจะไม่พลาดน่าจะไม่พลาดนะครับผมถ้าฝันแบบมีคนมาเรียกบอก มีคนมาบอกอย่างนี้นะน่าจะไม่พลาดอืมถ้าว่าไม่ถูกสามตัวก็ถูกสองตัวใช่ถ้าไม่ถูกสามตัวก็สองตัวนะครับครับเอาแล้วแล้วที่พี่ว่าถูกอันสองสองหนึ่งถูกเป็นล้านเนี่ยเขาออกกล้องไหมพี่เขาน่าจะยากอยู่ครับน่าจะยากแต่ว่าก็จะพยายามหาให้ fc นะครับครับครับผมก็จนจนจะใกล้วันนั่นแหละครับอ๋อแล้วเราก็มาแบ่งปันกันโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้นครับครับแสดงว่าเขาจะทานอง ก็น่าจะใกล้ๆวันออกใช่ไหมครับใช่เพราะว่าเขาจะทําน่าจะประมาณใกล้ใกล้จะหวยออกนะครับอ๋อค่ะครับเขาจะทําซื้อกันแค่ในหมู่บ้านของเขาใช่เขาด้ทําแบบเบ่งให้คนอื่นอย่างนี้ด้วยใช่ครับเขาก็กลัวหนึ่งเนาะเขาก็กลัวอาจจะกลัวเลขดังแล้วก็หวยก็จะอั้นอะไรอย่างนี้นะครับกลัวเลขดังหวยอั้นแล้วก็เคลื่อนอย่างนี้เนาะครับแต่ว่ามันเคลื่อนครับ แต่ว่าก็ถูกมาแล้วนี่น่าจะหลายงวดแล้วใช่ไหมพี่ก็เห็นมาจังๆนี่ก็สองงวดนี่แหละสองงวดเนาะโอ้ครัค่ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะกดรอกดติดตามเนาะกดรอได้เลยครับนะครับผมสําหรับแนวทางของพี่ชัยเนี่ยงวดนี้สองงวดให้ก่อนแต่ว่าความฝันยังไม่ทันได้เนาะครับความฝันยังไม่ทันได้นะครับเดี๋ยวว่าจะเข้าไปาอ่าเข้าไปเลี้ยงปูนตะด้วงด้วยแล้วก็ จะไปทําบุญด้วยแล้วก็จะจุดธูปขอภูมิบ้านด้วยครับหลายหลายทางจะได้จะได้เข้าฝันเนาะจุดให้เข้ามาเข้าฝันเนาะใช่ทั้งทั้งที่เราก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นใครแต่คิดว่าเป็นปูนตะดวงแล้วก็น่าจะเป็นภูมิบา <ร ưng S 1> ้านประมาณที่เขามาเรียกบอกเรียกให้ถ้ามีคนมาเรียกบอกเรียกให้นี่ก็ไม่น่าจะพลาดรัถ้าถ้า,ถ,าถ้าเกิดเราไม่บอกภูมิบ้านเนี่ยไม่แน่ปูนตะดวงอาจจะมานี่เนาะครับอาจจะ จะแบบมาไม่ได้อย่างเงี้ยกับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับภูมิเจ้าที่ที่บ้านนะพี่ับก็ก่อนวันหวยออกก็พี่ก็กราบบ่ายขอให้แบบภูมิเจ้าที่ถ้าผู้นองตะลวงจะเข้ามาบอกอะไรเงี้ยก็ให้เข้ามาบอกอย่างเงี้ยอืครับให้เข้ามาบอกครับครับแต่ว่าสูตรคำนวณนี่ก็เดินดีเหมือนกันครับผมก็อย่าทิ้งใช่ไหมพี่อย่าทิ้งครับผมอย่าทิ้งเพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมาวามฝันหรือว่ามาสูตรคำนวณนะครับถ้าถ้าสมมติว่าเอฟบอกว่าแนวทางที่่ให้มาเนี่ยมันเยอะเกินไปเนี่ยเอาแต่ตัวน้นได้ไหมครับเอาแต่ตัวเน้นก็ได้ครับครับเอาแต่ตัวน้นก็ได้เพราะว่าตัวเน้นี่ก็แม่นเหมือนกันครับส่วนใหญ่ก็ออกตัวน้นบ่อยเนาะตัวกันก็คือตัวรองั่นแหละตัวกันก็คือตัวรองครับผมนมีเน้นมีเ0 97เจดแล้วก็เจ็ดเ็ดหนึ่งครับผมครับโอ้เจดหนึ่งตรงกับของพอกิ้งเลยเนาะครับผมครับผมเพราะว่าชุดนี้เ็าให้เจดกับ9 คครับพี่เล็กวิ่งนี่เขาให้เจ็ดกับเก้าเน้นเก้าก็ว่าอย่ถ้าเลือกเล่นตัวเดียวก็คือน่าจะเป็นเก้าครับยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่น้องว่าเดี๋ยวจะฝันยังไงปูนนจะด้วงจะมาบอกไหมนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเอาไว้นะครับผมสำหรับแนวทางของพี่ชัยเนาะแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชัยมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ